เข้าศูนย์ตังปักศรีสะเกษเป็นประจำ ที่ศูนย์ของศรีสะเกษเนี่ยจะพนักงานจะบริการดีมาก ช่างก็เชื่อใจในฝีมือได้ครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อสุรชาติพลศักดิ์นะครับ เป็นผู้ใช้รถ Isuzu ครับ เป็น D-Max รุ่นแรกครับ ปี สองพันสี่ ซึ่งจะเข้าศูนย์ตังปักศรีสะเกษเป็นประจำทุกรอบของการของการซ่อมบำรุงครับผม ผมว่าการเข้าศูนย์บริการของ Isuzu เนี่ยเราก็มั่นใจในการรับประกันหลังหลังหลังการซ่อมด้วยครับ เพราะว่าทาง Isuzu แล้วก็ทางตังปักศรีเกษเขามีบริการรับประกันหลังการซ่อมด้วย พนักงานจะบริการดีมาก ช่างก็เชื่อใจในฝีมือได้ครับผม เข้าศูนย์ตลอด มั่นใจในยี่ห้อของ Isuzu ด้วยครับ ทนแล้วก็ประหยัดด้วยครับ แล้วค่าซ่อมบำรุงก็ถูกด้วย ตัวนี้สำคัญเลยครับ <laughs> เพราะว่าได้แต้มแล้วก็ทางตังปักศรีสะเกษก็จะมีมีแต้มแล้วก็มีการแลกของสมนาคุณตลอดครับ